ครับหลังจากนี้นะครับกลับไปเบิงแนวทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นได้มีการจัดอบรมเกษตรกรกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 นะครับตั้งเป้าเพื่อส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมส่งเสริมและก็พัฒนาแปรรูปเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรณลานลาบไก่ตำบลโนนน้ำแท่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พร้อมพบปะให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ การอบรมนะครับจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ปีงบประมาณ 2568 มีผู้เข้าร่วมจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มองค์กรเกษตรในพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอ รวมทั้งเบิดจำนวน 70 คน ด้านนายไพศาลแก้วบุตรดีเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ เปิดเผยว่ากิจกรรมนี้ครับมีวัตถุประสงค์ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะด้านการพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตร การออกแบบฉลากนะครับและก็พัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และก็สร้างความน่าสนใจในตลาดให้หลายยิ่งขึ้น กิจกรรมการอบรมนะครับประกอบไปนำการบรรยายเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิค การแปรรูปสินค้าเกษตร และการตลาดยุคออนไลน์ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างยอดขาย รวมไปถึงการออกแบบตราสินค้าและการฉลากสินค้า และการจัดเฮ็ดแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของกลุ่ม โดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ นอกจากนี้ยังมีการอบรมเชิงลึกนะครับณสถานประกอบการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ออกแบบฉลากและการบรรจุภัณฑ์ให้มีความโดดเด่น พร้อมสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับ 7 กลุ่มเกษตรในจังหวัดอีกนำครับ